ในยุคที่สถานการณ์ความขัดแย้งทางทะเลและภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกทวีความซับซ้อนมากขึ้น ประเทศมหาอำนาจต่างพัฒนาเทคโนโลยีทางการทหารเพื่อสร้างความได้เปรียบเชิงยุทธศาสตร์หนึ่งในอาวุธที่ถูกจับตามองอย่างมากคือขีปนาวุธร่อนโจมตีเป้าหมาย KD 21 ของจีน ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มขีปนาวุธร่อนระยะไกลที่ออกแบบมาเพื่อทำลายเป้าหมายบนผิวน้ำและบนบกได้อย่างแม่นยำขีปนาวุธรุ่นนี้นับเป็นหมากสำคัญที่จีนใช้ต่อรองอำนาจในเวทีโลก และยังเป็นสัญลักษณ์ของการพัฒนาขีดความสามารถทางทหารที่ก้าวล้ำไปอีกขั้น ต้นกำเนิดและแรงผลักดันในการพัฒนา ขีปนาวุธ KD 21 เกิดขึ้นจากความต้องการของกองทัพปลดปล่อยประชาชนจีน PLA ในการเพิ่มขีดความสามารถของกองกำลังทางอากาศและทางเรือเพื่อให้สามารถตอบโต้การคุกคามจากกองเรือรบของมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาและชาติพันธมิตรได้อย่างทันท่วงทีภายหลังสงครามเย็นจีนตระหนักถึงความจำเป็นในการพัฒนาอาวุธนำวิถีรุ่นใหม่ที่จะมีระยะยิงไกลกว่าเดิมความแม่นยำสูงขึ้น และสามารถหลบเลี่ยงระบบสกัดกั้นขีปนาวุธของศัตรูได้ดีขึ้น KD 21 จึงถือกำเนิดขึ้นบนพื้นฐานของตระกูลขีปนาวุธร่อนยิงจีซึ่งประสบความสำเร็จมาแล้วหลายรูป
ความเชื่อมโยงกับตระกูล ยิงจี
หากย้อนกลับไปดูพัฒนาการของตระกูลขีปนาวุธยิงจีจะพบว่าจีนได้เริ่มพัฒนาและประยุกต์ใช้เทคโนโลยีขีปนาวุธร่อนมาตั้งแต่ยุค 1980 ผ่านรุ่นต่างๆ เช่น YJ 8 YJ 82 YJ 83 และ YJ 12 ขีปนาวุธเหล่านี้ล้วนแล้วแต่ถูกออกแบบมาเพื่อใช้โจมตีเรือรบและเป้าหมายภาคพื้นดิน KD 21 จึงถือเป็นการต่อยอดที่สำคัญโดยมุ่งเน้นไปที่การเพิ่มพิสัยการยิงความเร็วในการบินความสามารถในการหลบหลีกระบบเรดาร์และความยืดหยุ่นในการติดตั้งกับแพลตฟอร์มต่าง
ฮ่าฮ่า
คุณลักษณะทางเทคนิคของ KD 21 หนึ่งในจุดเด่นของ KD 21 คือระยะยิงที่สามารถครอบคลุมได้กว่า 400 500 กิโลเมตรขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมและวิธีการปล่อยยิงจุดที่น่าสนใจคือ KD 21 สามารถติดตั้งกับเครื่องบินทิ้งระเบิดระยะไกลเช่น CNH 6K หรือแม้แต่เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่อย่าง JH 7 หรือ J 16 ได้นอกจากนี้ยังมีการคาดการณ์ว่ารุ่นดัดแปลงอาจสามารถปล่อยได้จากเรือรบหรือรถยิงเคลื่อนที่บนบกเพิ่มความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีได้หลายเท่าตัว ระบบนำวิถีของ KD 21 เป็นแบบผสมผสานระหว่าง Inertial Navigation System INS การนำด้วยดาวเทียมไบดู เรดาร์ค้นหาเป้าหมาย และเซ็นเซอร์อินฟราเรดเพื่อติดตามเป้าหมายทำให้มีความแม่นยำในการโจมตีสูงแม้ในสภาพแวดล้อมสงครามอิเล็กทรอนิกส์ KD 21 ยังถูกออกแบบให้บินได้ในระดับความสูงต่ำมากเพื่อหลบหลีกเรดาร์ตรวจจับโดยจะบินเลียบผิวน้ำหรือภูมิประเทศ เพื่อทำให้เวลาในการตอบโต้ของฝ่ายตรงข้ามลดลงอย่างมาก รูปแบบการใช้งานจริง การใช้งาน KD 21 มักถูกจัดให้เป็นอาวุธที่เหมาะสำหรับภารกิจทำลายเรือรบขนาดใหญ่ เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินเรือพิฆาต หรือเรือสนับสนุนขนาดใหญ่ของฝ่ายตรงข้ามด้วยอานุภาพของหัวรบที่มีอำนาจทำลายสูงการโจมตีเพียงไม่กี่ลูกก็อาจสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อกองเรือที่มีมูลค่ามหาศาลได้สำหรับแนวทางการใช้งานจริงมักจะปล่อยยิงจากระยะปลอดภัยนอกเขตการสกัดกั้นทางอากาศ จากนั้นขีปนาวุธจะทำการบินเข้าสู่พื้นที่เป้าหมายด้วยความเร็วต่ำกว่าเสียงหรือใกล้เคียงความเร็วเสียง ซึ่งทำให้ยากต่อการตรวจจับและสกัดกั้นโดยเฉพาะหากถูกใช้ร่วมกับเทคนิคการโจมตีแบบฝูง Swarm Attack จะยิ่งเพิ่มโอกาสทะลวงแนวป้องกันของกองเรือฝ่ายตรงข้ามได้สำเร็จ ความหมายทางยุทธศาสตร์ KD 21 เป็นหนึ่งในอาวุธสำคัญที่เสริมยุทธศาสตร์ A2 Anti-Access Area Denial ของจีนยุทธศาสตร์นี้มีเป้าหมายหลักคือการป้องกันไม่ให้กองกำลังต่างชาติโดยเฉพาะสหรัฐอเมริกาสามารถเข้ามาปฏิบัติการใกล้ชายฝั่งจีนหรือในพื้นที่ที่จีนอ้างสิทธิ์ได้อย่างอิสระขีปนาวุธรุ่นนี้ช่วยปิดช่องโหว่ในระยะยิงกลางถึงไกลทำให้จีนสามารถปกป้องพื้นที่ทะเลจีนตะวันออกและทะเลจีนใต้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น การรับมือของประเทศคู่แข่ง แม้ KD 21 จะเป็นอาวุธที่มีขีดความสามารถสูงแต่ประเทศคู่แข่งก็พยายามพัฒนาเทคโนโลยีต่อต้านขึ้นมาเช่นกันเช่นสหรัฐอเมริกามีระบบป้องกันภัยทางอากาศ Aegis Combat System บนเรือพิฆาตชั้นอาลีเบิร์กและเรือลาดตระเวนชั้นไทคอนเดโรเกอร์รวมถึงการพัฒนาเทคโนโลยี Electronic Warfare เพื่อรบกวนระบบนำวิถีของขีปนาวุธนอกจากนี้หลายประเทศพันธมิตรในภูมิภาคเช่นญี่ปุ่นเกาหลีใต้และออสเตรเลียต่างก็เพิ่มศักยภาพระบบป้องกันทางอากาศและติดตั้งระบบเรดาร์ระยะไกลเพื่อให้สามารถตรวจจับขีปนาวุธได้ตั้งแต่ระยะต้นทำให้เกมรุกและรับทางทะเลยังคงเป็นการแข่งขันทางเทคโนโลยีอย่างต่อเนื่อง มิติทางภูมิรัฐศาสตร์ ในบริบทภูมิรัฐศาสตร์ KD 21 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธสำหรับสงครามเท่านั้นแต่ยังถูกใช้เป็นเครื่องมือสร้างอำนาจต่อรองทางการทูตจีนมักใช้การสาธิตขีดความสามารถทางทหารเพื่อส่งสัญญาณไปยังประเทศเพื่อนบ้านหรือคู่แข่งให้ตระหนักถึงศักยภาพของตนขณะเดียวกันก็สร้างแรงกดดันทางอ้อมให้ชาติรอบข้างต้องเพิ่มงบประมาณด้านกลาโหมเพื่อปรับสมดุลทางทหารให้สอดคล้องกับสถานการณ์ อนาคตของ KD 21 และเทคโนโลยีขีปนาวุธร่อน หลายฝ่ายเชื่อว่าขีปนาวุธ KD 21 จะยังคงได้รับการพัฒนาอย่างต่อเนื่องทั้งในด้านระยะยิงความเร็วความสามารถในการหลบหลีกระบบสกัดกั้นและการผสานเทคโนโลยี AI เพื่อเพิ่มความแม่นยำและการปรับเปลี่ยนเส้นทางบินแบบเรียลไทม์ในอนาคตอาจมีรุ่นดัดแปลงที่สามารถติดหัวรบแบบใหม่เช่นหัวรบที่มีความสามารถในการสร้างความเสียหายเฉพาะจุดหรือการโจมตีแบบไซเบอร์ควบคู่ไปกับการโจมตีทางกายภาพ ความหมายต่อภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ แม้ KD-21 จะเป็นอาวุธที่จีนพัฒนาเพื่อใช้งานเองเป็นหลัก แต่ก็มีนัยสำคัญต่อประเทศเพื่อนบ้านรวมถึงประเทศไทย เพราะการที่จีนมีอาวุธที่สามารถควบคุมเส้นทางเดินเรือหลักหรือช่องแคบสำคัญได้ย่อมส่งผลต่อเศรษฐกิจและความมั่นคงของชาติที่พึ่งพาการเดินเรือระหว่างประเทศนอกจากนี้ยังอาจกระตุ้นให้เกิดการเพิ่มงบประมาณด้านการป้องกันประเทศหรือการเสริมสร้างความร่วมมือด้านความมั่นคงกับพันธมิตรนอกภูมิภาคมากยิ่งขึ้น
บทสรุป ขีปนาวุธ KD
21 จึงไม่ใช่แค่อาวุธโจมตีพิสัยกลางธรรมดา แต่เป็นหมากยุทธศาสตร์ที่จีนใช้ในการสร้างความได้เปรียบทางทะเลและกดดันคู่แข่งในภูมิภาคสมรภูมิทางเทคโนโลยีที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังขีปนาวุธรุ่นนี้สะท้อนให้เห็นว่าโลกยังคงเดินหน้าไปสู่การแข่งขันอาวุธที่เข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะยังคงเป็นจุดตัดของผลประโยชน์และความท้าทายทางความมั่นคงที่ทุกประเทศต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิด